นี่กลายเป็นหนังคนละม้วน เมื่อทุกคนเห็นอาจารย์ผู้หัวร้อนขว้างโทรศัพท์ของนักเรียนทิ้ง แต่ทุกคนในชั้นเรียนกลับไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลย ทุกอย่างเริ่มขึ้นเมื่ออาจารย์ผู้สอนเห็นนักเรียนที่อยู่หน้าชั้น แอบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาระหว่างเรียนจนเกิดการทะเลาะขึ้น ครูไม่ควรเอาโทรศัพท์หนูไป อย่ามาตะโกนใส่หน้าผม คุณจะให้ผมยึดไปตอนนี้ หรือให้ผมเอาไปเก็บในออฟฟิศแล้วคุณจะไม่ได้เห็นมันอีกเลย ทำไมล่ะ เพราะว่าผมเกลียดมัน ผมควรจะมาสอนคุณที่โรงเรียน ไม่ใช่มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้คุณ ส่งมันมาให้ผม แต่หนูไม่อยากให้ ส่งมันมา หลังจากทุกอย่างจบลง นั่นกลับทำให้ทุกคนหัวเราะ เพราะนี่คือคาบเรียนการแสดง แต่เพราะอาจารย์อินกับบทมากเกินไป เลยทำให้เขาต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้กับเธอ